เทคโนโลยีให้คนทั่วโลกได้ลิ้มชิมอาหารไทย
นวัตภัตรา พัฒนาอาหารอร่อยสู่ครัวโลก ความเปลี่ยนแปลงของสังคมในยุค New Normal ทำให้หลาย ๆ คนต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิต นวัตกรรมเพื่อพัฒนาและยกระดับอาหารไทยสู่ระดับสากล ด้วยการรังสรรค์โดยยอดฝีมือ ผสานเทคโนโลยี เพื่อเปลี่ยนโฉมหน้าวงการอาหารไทยและสร้างมูลค่าได้เกิดขึ้นแล้ว
โครงการนี้เป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ OTOP ประเภทอาหารของจังหวัดแพร่ให้เป็นที่รู้จัก สามารถเพิ่มมูลค่าอาหารเดิมของจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่น โดยใส่วิธีการทางเทคโนโลยี วิธีการที่ใช้นวัตกรรมไป อาหารเดิมก็จะมีมูลค่าที่มากขึ้น และสามารถจัดจำหน่ายสู่สากลได้ครับ
ความต้องการของผู้บริโภคเนี่ยเขาต้องการความเป็น authentic หรือ original มากกว่าเดิม Heaven Cuisine เป็นการรวมตัวของพี่น้อง OTOP ของจังหวัดแพร่ในส่วนของอาหาร ซึ่งมาร่วมใจกันพัฒนาขึ้นมา แล้วเราเอาเทคโนโลยีการผลิตไปสู่ local ไปสู่ชุมชนจริงๆ
ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ววจะได้มีส่วนร่วมในการนำงานวิจัยและพัฒนาไปช่วยยกระดับสร้างมูลค่าเพิ่มให้หันได้ และเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริงค่ะ
เรามาช่วยกันนะครับ ช่วยกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ OTOP ของเราให้มีคุณภาพมาตรฐานขึ้นครับผม
งานที่จะร่วมมือกันทำนะครับเข้าใจว่าต้องดีกว่าเดิมเพราะพี่น้องเกษตรกรของจังหวัดแพร่เองนะครับค่อนข้างจะยอมรับเทคโนโลยีเรื่องนวัตกรรมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแปรรูป
ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ หัวหน้าหน่วยงานทุกหน่วยงาน และอดีตรัฐมนตรีวรวัจน์ เอื้อภิญญกุล ที่ช่วยผลักดันโครงการนี้มาให้เราชาวเกษตรกร OTOP และวิสาหกิจชุมชนทั้งหลาย พวกเราจะช่วยผลักดันโครงการนี้ให้ดีที่สุดเพื่อส่งต่อความอร่อยไปทั่วโลก
ปีนับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามร้อยยี่สิบสามปี ด้วยอาหารที่ดีเป็นประโยชน์เป็นความยิ่งต่อสุขภาพร่างกายด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติตลอดกาลนานเทอญ
ก็จะพัฒนาให้เป็น OTOP Premium นะครับ ซึ่งก็จะพัฒนาจะคัดเลือกเอาสิ่งผลิตภัณฑ์ที่สามารถไปสู่สากลได้เนี่ยเอาเอาไปยกระดับนะครับ ให้ส่งออกให้ได้นะครับ ก็คาดว่าจังหวัดแพร่เองเนี่ยก็มี มีแนวคิดแนวแนวทางนะครับโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านจะยกระดับเศรษฐกิจฐานรากนะครับส่งเสริมให้ไป ไปสำรวจตรวจสอบไปช่วยแนะนำไปจะไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับที่ถึงพื้นที่นะครับ บรรจุภัณฑ์ก็ต้องดีด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะมีการเรื่องของในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ให้ดีสามารถ มีอายุที่ยืนยาวยิ่งขึ้นหมายความว่าจะผลิตภัณฑ์ของท่านเนี่ยนะครับให้ให้มีอายุยืดยาวยิ่งนะครับก็ทำบรรจุภัณฑ์มาแล้วก็ไปแช่แข็งอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราจะมาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ ในเรื่องของการขึ้นการขายนะครับการขายของเราเนี่ยนอกจากขายขายอะไรต่างๆก็จะมีการฝึกอบรมในเรื่องของ การค้าการขายในเรื่องของออนไลน์ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของการส่งเสริมการตลาดนะครับโครงการนี้นะครับใช้เองของตัวเองทุกงานอีกนะครับก็มีหลายงานที่เราต้องเร่งรัดดำเนินการนะครับเพราะว่าระยะเวลามัน มันกระชั้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเราทำหนึ่งร้อยยี่สิบวันเองนะตอนนี้ขาดไปเดือนนึงแล้วนะครับเราจะมาสู่กระบวนการฝึกอบรมเดือนต่อไปนี่ก็ทางผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยก็จะได้ลงพื้นที่ไปหากลุ่มต่างๆนะครับเพื่อจะ ไปแนะนำไปพัฒนาแล้วก็นำอาหารนั้นไป ออกแบบในเรื่องของการพัฒนาที่เราจะพัฒนาอย่างไรนะครับอันนี้ก็ขอนำเรียนให้พวกเราได้ ได้รับทราบนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับพวกเราทุกสร้างรายได้ให้พวกเราให้มากที่สุดนะครับก็ วันนี้เองนี่ก็ขออนุญาตพบปะนะครับกับพวกเราเพียงเท่านี้นะครับมีปัญหาอะไรต่างๆนะ
เพื่อนๆนะครับพี่น้อง OTOP ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับ ผมวันนี้มาครบ นะฮะ หนาหูหนาตามากนะครับเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะพาอาหาร OTOP ของเรา ไปสู่ตลาด เรียกว่าตลาดโลกนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่โครงการโดยผมเองได้รับ เพื่อจะมายกระดับ ทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน คุณภาพ ด้านเทคโนโลยีการผลิต ด้าน เทคโนโลยีแพคเกจิ้งแล้วก็การตลาด ของความอร่อยนั้น ความมีคุณภาพนั้น เราไม่ไปสอบได้รับการพัฒนานะครับ เชฟเองนะครับ ก็ไม่ได้มาคนเดียว มีคณาจารย์หลายๆท่านมีทีมงานที่เชี่ยวชาญทุกๆด้าน เพื่อจะมาคู่กับทุกๆท่านในการพัฒนาด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เราเองก็อาจจะอยู่ในในกลุ่มไลน์แต่ว่าเรียกว่าหุ้นส่วนธุรกิจของทุกท่านนะครับ ผมเอง
ให้เมืองแพร่มีการอบรมโครงการนี้นะคะ ท่านวรวัจน์ เอื้ออภิญญกุลค่ะ
ท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับ ท่านสุศักดิ์ท่านเชฟชุมพลนะครับอาจารย์สุเชษฐ์และเรียนมีอาจารย์นฤมลและทีมงานทุกท่านนะครับวันนี้ต้องบอกคนว่าบทใจการอบรมสองวันนะครับ ความตั้งใจนะครับของการทำงานครั้งนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะต้องบอกวันนี้นะครับเมืองแพร่เป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยที่เขาสามารถผลักดันให้มีการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมโดยที่หมู่เขาเนี่ยมีส่วนเข้าไปแจ้งถุงไม้ถุงมือนะครับเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมอาหารนะครับซึ่งยังไม่เคยมีใครผลักดันในส่วนนี้มาก่อนข้อจำกัดนะครับของการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยผมคิดว่าบัวเขาเนี่ยคู่กันดีครับเวลาเขาแยกผลิตภัณฑ์อย่างออกมาก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะถามว่าการถนอมอาหารเขาเก็บได้บ่เหมือนบางทีเขาอาจจะมีเอามาปุ๊บมีถุงซิปเนี่ยใส่อย่างดีเลยนะครับแต่มันเก็บได้กำเดียวเพราะในห้างเนี่ยมันมีก๊าซออกซิเจนอยู่ออกซิเจนเนี่ยพอมีปุ๊บบ่เหมือนอาหารจะเป็นหือเก็บได้บ่เหมือนนะครับท่านเองเนี่ยผมก็ได้ปรึกษาครับตั้งแต่ท่านสวอภิชาติซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าแปดที่เขาจะพัฒนาอุตสาหกรรมพื้นฐานจากการเกษตรบ้านเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เกษตรนะนะครับแต่เขาบ่สามารถต่อยอดออกเป็นอาหารได้สมัยนั้นนะครับตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์เนี่ยตอนนั้นเนี่ยท่านนายกยิ่งลักษณ์คือนโยบายบอกครัวไทยสู่ครัวโลก ผมก็ตั้งโครงการไทยดีลิเชียส คุณภาพมันเสีย ทั่วๆไปอ่ะเขาแจ้งกระตึกแค่ระบบบลัสคือเอาลมเย็นเป่า มาครั้งนี้ ไปใจถึงขั้นไนโตรเจนเหลว นะครับที่เขาแจกแจกเซลล์อะแจกมนุษย์แจกคนแจกอย่างเงี้ย ใจไนโตรเจนเหลวเลย ฟรีซแจกแข็งเอาไปได้เลยโดยที่คุณภาพบ่เปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยหลังที่นี้ไปเนี่ยนะครับเขาจะใจถึงแก๊สไนโตรเจนแก๊สคือแจกแข็ง เอาแก๊สไนโตรเจนอัดไปในถุงเวลาเขาจะ ซีลถุงเนี่ยนะครับ เอาออกซิเจนออกอัดแก๊สเชื้อเข้าไปอัดแก๊สไนโตรเจนเข้าไป มันจะบอกเกิดปฏิกิริยา
เอาไปทูทานละ
อ่ะชูค่ะ ข้างขวานะคะ